สวัสดีครับ ครับคลิปนี้นะครับมาดู GS MFX หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เป็นแบต turn จากลูกค้าอีกเช่นเคยนะฮะ มาดูค่า ซี ซี เอ ก่อนนะครับ เครื่องวัด ซี ซี เอ ไม่ทำงานนะฮะแสดงว่าโวลต์ต่ำนะครับ น้ำกรดไม่ต้องเช็คเลยนะครับว่าความเข้มเท่าไหร่ นะครับตามแมวขาวแน่นอน ผมจะใช้ คลิปแอมนะครับ เช็คสถานะแรงดันว่า แบตมีแรงดันเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะ แบตมีแรงดันอยู่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์ นะครับ ไฟหมดเกลี้ยงเลยนะฮะผมจะใช้เป็นเครื่องเพชรอีกเหมือนเคยเหมือนเคยนะครับ ก็ จะใช้เป็น โปรแกรมที่หนึ่งดูนะครับว่า เครื่องเขาจะชาร์จให้ไหมนะฮะ ก็คีบขั้วแล้วนะครับตั้งเป็นโปรแกรมที่หนึ่งนะฮะ สวิตช์เวลาไม่ไม่ต้องใช้นะครับ กระแสนะครับ แบตตัวนี้นะครับขนาด เก้าสิบ แอมป์นะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดสวิตช์เลยนะฮะ ถ้าสังเกตการทำงานของเครื่องนะฮะ ตอนนี้นะครับเครื่องเพิ่มแรงดันขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้แบต กินกระแสนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะ เวลา เที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีนะครับ ผมจะไม่ใช้โปรแกรมที่สี่ ในการชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ นอกจากโปรแกรมที่หนึ่งเนี่ย เครื่องเขาไม่ชาร์จให้นะครับผมถึงจะไปใช้โปรแกรมที่สี่ นะครับ เพราะถ้าใช้โปรแกรมที่สี่เนี่ยผมจะตั้งเวลาไว้แค่ สามหรือสี่ชั่วโมงนะครับ เมื่อเครื่องหยุดการชาร์จแล้วนะฮะก็จะใช้เป็นโปรแกรมที่หนึ่ง นะฮะแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ผมก็ใช้เป็นโปรแกรมที่หนึ่งไปเลยนะครับ ปล่อยให้เครื่องเขาชาร์จอัตโนมัตินะฮะ ตอนนี้เมื่อแบตเริ่ม เริ่มกินกระแสนะครับกระแสเริ่มไหลเข้าแบตได้บ้างแล้วนะฮะแรงดันก็ จะลดลงให้อัตโนมัตินะครับ กระแสจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะฮะจนไปถึง แปด แอมป์ นะครับ เมื่อเมื่อกระแสไปถึง แปด แอมป์แล้วเนี่ยเครื่องเขาก็จะชาร์จแบบล็อกกระแสเอาไว้ จนกว่า แรงดันนะครับ จะไป ถึงที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับกระแส แปด แอมป์ นะครับเมื่อแรงดันแบตไปถึง สิบสี่จุดสี่ โวลต์แล้วเนี่ยกระแสก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะสะดวก ตรงนี้นะฮะเราไม่ต้อง นั่งปรับนั่ง ตั้งค่าอะไรของเขานะครับแค่ตั้งค่ากระแสไว้แค่นั้นพอนะครับแล้วก็ ตั้งโปรแกรมที่เราต้องการจะใช้งาน นะครับ แล้วปล่อยให้เครื่องเขา ทำงานไปนะฮะ หลักการทำงานของของเครื่องนะครับในโปรแกรมที่หนึ่งนี่นะฮะ จะมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะฮะ เครื่องเขาก็จะตรวจสอบแบตนะครับถ้าเกิด แบตเตอรี่มีซัลเฟตเนี่ยนะฮะเครื่องจะทำการสลายซัลเฟตด้วยความถี่ให้อัตโนมัตินะครับ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ถ้าเกิด แบตไฟหมดเลยเนี่ยนะฮะเครื่องจะทำการชาร์จด้วย กระแสต่ำๆนะครับเขาเรียกเป็นการ soft start นะฮะเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เครื่องจะชาร์จด้วยกระแสเต็มที่เลยนะฮะ แบบกระแสคงที่นะครับตามที่เราตั้งเอาไว้นะฮะ เมื่อมาถึงขั้นตอนที่สี่นะครับ เมื่อแบตมีปริมาณ ไฟถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เครื่องก็จะชาร์จแบบ คงแรงดันนะครับ จะล็อกแรงดันเอาไว้ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสเนี่ยจะค่อยๆลดลง นะครับตอนนี้นะฮะ ยังอยู่ที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กระแสก็ยังไม่ไม่ถึง แปด แอมป์นะครับ นะครับมาถึงขั้นตอนที่ห้านะครับเครื่องก็จะหยุดชาร์จเป็นเวลาสามนาที นะครับเพื่อวิเคราะห์สภาพแบตนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับ เครื่องก็จะประเมินการชาร์จนะครับเมื่อพบว่า แบตที่ผ่านการชาร์จ เก็บไฟไม่อยู่นี่นะฮะหรือชาร์จไม่เข้าเครื่องจะหยุดชาร์จนะครับแล้วก็ จะมีเสียงเตือนนะครับจะโชว์โค้ด error นะฮะ ถ้าเกิด แบตสภาพดีนะครับชาร์จไฟเข้านะฮะก็จะไปขั้นตอนที่เจ็ดเลยนะฮะ ในขั้นตอนที่เจ็ดนะครับเมื่อ แบตไฟเต็มแล้วนะครับแบตไฟเต็มก็ เครื่องก็จะตรวจจับแรงดันของแบตนะฮะ สถานะ แอมมิเตอร์สีแดงนะครับ ก็จะขึ้นสถานะแบตเต็มนะครับ แรงดันนะครับฝั่งแรงดันสถานะแรงดันนะครับจะคงแรงดันไว้ที่ สิบสามจุดห้า โวลต์นะครับ เพื่อให้แบตไฟเต็มตลอดเวลานะครับ ขั้นตอนที่แปดนะครับ ทุกๆสิบวันนะครับเครื่องจะจ่ายไฟกระตุ้น นะครับด้วยแรงดัน สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ เพื่อกระตุ้นแบตให้มี ให้น้ำกรดนี้นะครับมีการเคลื่อนไหว ภายในแบตนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้แบตนะครับ มีมีซัลเฟตหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ ในโปรแกรมที่หนึ่งนะครับสามารถ คีบแบตทิ้ง ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องถอดเครื่องก็ได้นะครับ เครื่องก็จะทำการ เช็คสภาพแบตอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้กระแสก็จะค่อยๆขึ้นนะครับเป็น สามจุดสาม แอมป์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ เครื่องหยุดชาร์จนะครับว่า เราได้ ซี ซี เท่าไหร่นะครับแล้วก็ความเข้มน้ำกรดเป็นยังไงบ้างนะครับ อายุแบตนะฮะตอนนี้ก็ ประมาณสองปี สองปีห้าเดือนนะฮะ อายุแบตนะครับ ก็ประมาณสองปีเจ็ดเดือนนะครับ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับ ตามแมวขาวเลยนะฮะเหลือสองโวลต์ยังไงไฟก็ตามแมวก็ ขาวอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับตอนที่เครื่องหยุดชาร์จนะครับ นะครับมาดูกันต่อนะครับ จี เอส เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าศูนย์ ผม ใช้โปรแกรมที่หนึ่งชาร์จเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ เมื่อคืนนะครับ จนตอนนี้นะฮะ เวลา สองทุ่มสี่สิบเก้า นะครับของอีกวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากตอนกลางวันเนี่ย ผมทำงานประจำนะครับก็เลยปล่อยให้เครื่องเขา ทำงาน ไปตลอดทั้งวัน นะครับเครื่องตัดตัดตอนไหนผมก็ไม่ทราบนะฮะตอนนี้นะครับโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ เครื่องเขาจะ คงแรงดันเอาไว้ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ ถ้าดูตามแมวนะครับ ตามแมวเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ มาดูค่า ซี ซี เอ กันก่อนนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวดูค่าความเข้มน้ำกรดก่อนดีกว่านะครับ ซี ซี เอ เราค่อยมาลุ้นกันว่า จะได้ ซี ซี เอ เท่าไหร่นะฮะ ความเข้มกรดยังจืดอยู่ทุกช่องเลยนะครับ ตาแมวนะครับตาแมวค้างนะฮะตอนนี้ผมถอดออกมาเคาะเคาะนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดก็กลับไปตาแมวขาวเหมือนเดิม นะครับ แล้วมาดูค่า ซี ซี เอ กันเลยว่า เราจะได้ ซี ซี มาเท่าไหร่นะครับ ซี ซี ขึ้นมา สี่ร้อยเก้าสิบ แอมป์นะครับ แรงดัน สิบสามจุดสามห้า โวลต์ ค่าความต้านทาน เหลืออยู่ หกจุดหนึ่งศูนย์ มิลลิโอห์มนะครับ ก็ ซี ซี ก็ขึ้นมาใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนี้ เราแค่ชาร์จต่อนะครับแล้วก็ รอจนกว่ากรดจะเข้มนะฮะ กรดเข้มแล้วก็ นำไปใช้งานได้เลยนะครับทำให้เข้มสักประมาณ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับหรือเข้มสักประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์ นะครับแล้วนำไปใช้งานได้เลยนะครับแต่สำหรับ ทำไปขายเป็นมือสองเนี่ย ผมจะทำให้กรดเข้มอยู่สักประมาณ ไม่เกิน หนึ่งจุดสองหกศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำให้กรดเข้มไม่มากเนี่ยนะฮะ อาจจะต้อง ขยันชาร์จหน่อยนะครับถ้าเกิดเรา ขายออกช้านะครับแต่ถ้าทำให้กรดเข้มไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ ไปเลยเนี่ย ก็เราไม่ต้องชาร์จบ่อยนะครับอยู่ที่ว่า เราขายออกเร็วหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะดึงโหลดดูเลยนะครับ ซี ซี มา สี่ร้อยหกสิบ จะ แบตจะช็อตเหมือน Amaron เก้าห้า ดี สามหนึ่ง หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่มีเครื่อง test test โหลดตัวนี้นะครับก็ มีโอกาสพลาดได้นะครับ เทสโหลดแล้วผ่านนะครับ แล้วเราก็วัด ซี ซี ซ้ำอีกรอบนึงนะฮะว่า ซี ซี ยังคงเท่าเดิมไหมหรือเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า ซี ซี เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อย ซี ซี เอ เลยนะครับ ค่าความต้านทานเหลืออยู่ ห้าจุดเก้าสอง มิลลิโอห์ม ก็แบตลูกนี้ ใช้งานได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้นะครับ สามทุ่มพอดีนะครับ ผมจะใช้เป็น โปรแกรมที่สี่นะครับ ก่อนเข้านอนนะครับ เดี๋ยวตอนเข้านอนเนี่ยก็จะ เปลี่ยนเป็นโปรแกรมที่สาม นะครับ ชาร์จไว้ข้ามคืนนะฮะ โปรแกรมที่สี่ก็ตั้งเวลาไว้สามชั่วโมงเหมือนเดิม นะครับ ตอนเที่ยงคืนเข้านอนก็ค่อยเปลี่ยนเป็นโปรแกรมเป็นโปรแกรมที่สามนะครับ กระแสนะครับใช้สามแอมป์พอนะฮะ ไม่ต้องใช้กระแสสูงแล้วนะครับ ตั้งโปรแกรมที่สี่นะครับ เวลาตั้งไว้สามชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับ การที่ผมใช้โปรแกรมที่สี่เนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะ เร่งให้กรดเข้มไวขึ้นนะครับ ก็จะใช้ ข้อดีของความถี่ที่เครื่องเขามีอยู่นะครับ เข้าไป สลายซัลเฟตที่ยังเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุนะครับ เพราะว่า กรดยังจืดอยู่นะครับ ก็แสดงว่า ยังมีซัลเฟตหลงเหลืออยู่ที่แผ่นธาตุนะครับ ผมก็จะใช้ประโยชน์ของความถี่จากโปรแกรมที่สี่นี่นะครับ เข้าไปสลาย สลายซัลเฟตนะครับ ให้หลุดเร็วขึ้นนะครับ ก็หลังจากโปรแกรมที่สี่ก็จะใช้เป็นโปรแกรมที่สาม ยาวๆไปเลยนะครับหกชั่วโมงนะครับ เราค่อยมาดู ความเข้มกรดกับค่า ซี ซี เอ ว่าจะได้ ซี ซี เอ เท่าไหร่นะครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ เครื่องเพชรนะครับ ผมตั้งโปรแกรมที่สี่เอาไว้นะครับ ใช้กระแสสามแอมป์นะครับ แรงดัน ขณะชาร์จนะครับ แรงดันอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ สามทุ่มนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน สิบเก้า นาที มาดูความเข้มกรดกันก่อนนะครับ ในเวลา สาม ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ จากความเข้มกรดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็คือ แต่แตะขีดแดงนี่นะฮะ แล้วมาดูความเข้มกรดแต่ละช่องกันว่า กรดเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ ความเข้มกรดนะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมงนะครับ จากกรดจืดเลยเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเข้มเร็วมากนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาวัดค่า ซี ซี เอ กันนะครับว่า ได้ ซี ซี เอ เท่าไหร่นะฮะ อ่า ซี ซี เอ ได้มา ห้าร้อยสี่สิบห้า แอมป์เลยนะครับ แรงดัน สิบสามจุดสามแปด โวลต์นะครับ ค่าความต้านทาน เหลืออยู่ ห้าจุดสี่เจ็ด มิลลิโอห์ม นะครับ ใกล้เคียงกับแบตใหม่แล้วนะครับ แบตลูกนี้อายุนะครับ ก็ประมาณ อายุประมาณ สอง ปีกับอีก เจ็ด เดือนนะครับ เป็นแบตไฟหมดนะครับ เหลืออยู่ สอง โวลต์นะครับ ก็ใช้เวลาทำ เริ่มตั้งแต่เมื่อเมื่อวานตอน ประมาณเที่ยงคืน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในชาร์จเขาก็จะชาร์จจนกรดเข้มเองนะครับ แต่ถ้าเป็นผมตั้งขายนะครับ ผมก็ต้องทำให้กรดเข้ม ที่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ หรือ หนึ่งจุดสองหกศูนย์ ไว้ก่อนนะครับ ก็จะใช้ โปรแกรม ที่สามนะครับ ในการ เคี่ยวกรดให้เข้มนะครับ ผมจะไม่ใช้โปรแกรมที่สี่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่สี่เนี่ยแรงดันเขาสูงนะครับ แรงดันเขาอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ โปรแกรมที่สามนะครับ แรงดันเขาจะล็อกแรงดันไว้ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสเนี่ยอาจจะ อาจจะโชว์สถานะที่ ศูนย์ แอมป์เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราใช้ แรงดันเป็นหลักนะครับ ผมตั้งไว้ที่ หก ชั่วโมงเลยนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมที่สาม หก ชั่วโมงนะครับ กระแสนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่า แบตเนี่ยแรงดันสูงแล้วนะฮะ กระแสอาจจะไม่ไหลเข้าตามที่เราตั้ง นะครับ นี่นะเดี๋ยวดูสัก แป๊บหนึ่งนะครับแรงดันเขา จะล็อกไว้ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งปลอดภัยกับแบตนะครับแบตจะ ไม่ร้อนแล้วก็ น้ำจะไม่ดำนะครับ อาจจะ อาจจะช้าหน่อยนะฮะถ้าจะให้สวยเนี่ยก็อยู่สักประมาณ สิบสี่จุดแปด ถึง สิบห้า โวลต์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิน สิบห้า โวลต์ไปเนี่ยก็ ต้องควบคุมเวลาไม่ให้ชาร์จนานนานเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์เนี่ยก็ชาร์จนานๆ หก ชั่วโมงได้เลยนะครับหรือ สิบห้า ชั่วโมงนะฮะ แต่ผมคิดว่า เอ่อ หก ชั่วโมงกรดก็น่าจะเข้ม นะครับจน น่าจะเข้มถึงระดับที่เอาไปตั้งขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าไปใช้งานก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับไม่ต้องทำต่อนะฮะ เนี่ยเครื่องก็จะโชว์สถานะ โปรแกรมโปรแกรมที่สามนะครับ อ่านี่ครับเขาเริ่มเริ่มจะ ล็อกแรงดันไว้แล้วนะฮะประมาณนี้นะครับกระแสเข้าแค่ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์เองนะครับ กระแสก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนโชว์สถานะศูนย์แอมป์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยเขาชาร์จไป จนจนครบหกชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันว่า กรดจะเข้มได้ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ ไหมนะครับ นะครับมาดูกันต่อนะครับ เอ็ม เอ็ก หนึ่งเก้าศูนย์ แอล นะครับ ตอนนี้โปรแกรมที่สามนะครับ ชาร์จไว้หกชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูความเข้มน้ำกรดนะครับว่า กรดเข้มไหมนะครับ กรดเข้มทุกช่องเลยนะครับ แล้วมาดูค่า ซี ซี เอ กันนะครับว่า ได้ ซี ซี เอ มาเท่าไหร่นะครับสำหรับแบตที่ ไฟหมดนะครับเหลืออยู่สองโวลต์นะครับ ใช้เครื่องเพชร เครื่องฟื้นฟูสลายซัลเฟตของเพชรนะครับในการ ชาร์จกลับขึ้นมานะครับ ซี ซี เอ ได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า แอมป์นะครับแรงดัน สิบสามจุดสองเจ็ด โวลต์ค่าความต้านทาน ห้าจุดหนึ่งสอง มิลลิโอห์ม นะครับ คือถ้าเกิดแรงดันลงไปนิ่งกว่านี้เนี่ยนะครับลงมาอยู่สัก สิบสองจุดแปด เนี่ย แบตลูกนี้ก็น่าจะมี ซี ซี เอ อยู่สักประมาณ หกร้อย นะครับ ค่าความต้านทานก็น่าจะเหลืออยู่สัก สี่จุด แปด สี่จุดเก้า นะครับ ก็สภาพก็เทียบเท่ากับแบตใหม่เลยนะฮะ ก็สำหรับ แบตลูกนี้นะครับใช้เครื่องเพชร ในการฟื้นฟูสภาพกลับมานะครับให้พร้อมที่จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เวลา ประมาณ หนึ่งวันกับอีกสิบสองชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ถึงสองวันนะครับ ก็ล่นล่นเวลาในการทำแบตไปได้ ก็พอสมควรนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ทำความสะอาดแบตนะครับแล้วก็ไปตั้งขายนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดทำใช้งานเองนะครับก็ ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงสิบสองชั่วโมงนะครับแบตก็สามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ แต่สำหรับผมทำ ไปตั้งขายนะครับก็ต้องทำให้กรดกลับมาเข้มอย่างน้อยๆนะฮะ ต้องให้กรดกลับมาเข้มสักประมาณ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับจากการดึงโหลดนะครับก็ดึงโหลดรอบที่แล้ว ก็สรุปว่าแบตลูกนี้ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องดึงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ การทำแบตก็ง่ายขึ้นนะครับถ้ามีเครื่องมือที่ช่วย ทุ่นแรงล่นเวลาย่นย่นระยะเวลาในการทำแบตได้ นะครับก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแบตของแผ่นธาตุภายในแบตเองนะครับว่า มีความสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ